เคยสงสัยกันไหมครับว่ายุงชอบกัดคนแบบไหน วันนี้ผมมีคำตอบครับ ต้องบอกเลยนะว่า 5 ลักษณะของคนครับที่ยุงชอบกัดมากๆนะครับ มีอะไรบ้างแล้วลองดูนะครับว่าเราจัดว่าเป็นคน 5 ลักษณะคนนี้ไหมนะครับ อันที่ 1 เลยนะครับก็คือกรุ๊ปเลือด O ครับใครก็ตามนะครับที่มีเลือดกรุ๊ป O นะครับงานวิจัยมีออกมาแล้วนะครับว่าแนวโน้มนะครับยุงจะชอบกัดคนที่มีเลือดกรุ๊ป O มากกว่าเลือดกรุ๊ปอื่นๆ ถึง 2 เท่าเลยนะครับ 2 คนที่ตัวอุ่นๆครับนะฮะเพราะยุงเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพุ่งเป้าไปกัดคนที่มีอุณหภูมิร่างกายที่สูงครับ3นะครับคนที่หายใจเร็วและแรงรวมถึงคนออกกำลังกายด้วยเพราะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เราปล่อยออกมาเนี่ยมันจะเป็นตัวเรียกยุงเข้าไปกัดเราครับ4ครับคนที่ชอบใส่เสื้อผ้าสีเข้มครับเพราะเสื้อสีเข้มนะครับมันจะดึงดูดความร้อนเนี่ยเข้ามาสู่เรานะครับเพราะฉะนั้นยุงก็จะตรงดิ่งไปกัดเราเลยนะครับข้อสุดท้ายครับก็คือคนที่ชอบดื่มแอลกอฮอล์นะครับเพราะการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายเราเนี่ยอุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นเพราะฉะนั้นยุงก็จะเข้าไปโจมตีและกัดเราโดยตรงเลยครับเราจะได้รู้สักทีนะครับว่าทำไมเนี่ยยุงอ่ะชอบกัดเราอยู่คนเดียวครับ